สวัสดีวัยรุ่น Free Fire <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย ติดภารกิจใหญ่หลวง เห็นน้องๆหลายคนคงจะสงสัยว่าทำไมพี่ถึงไม่เล่นแรง พี่ลงแต่คลิปหมาหมาป่านะหมาป่าเดี๋ยวดายไม่ลงคลิป เล่นหมดแรงมั่งเลย หมดโดดร่มมั่งเลยอะไรเงี้ยเนาะเออเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูฮะจะไปเล่นโหมดแรงกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไงน่าเบื่อแค่ไหนฮะ ไปเลยดีกว่า อืม กว่าจะหาห้องได้ไม่ใช่หนึ่งนาทีกว่าหรอ <laughs> ตอนนี้แรงพี่ก็อยู่ไดมอนด์สองฮะ อยากได้เสื้อนี้อ่ะ ไม่ขึ้นสักที เรื่องของเรื่องก็คือเล่นแรงแล้วโคตรน่าเบื่อเลยอ่ะ มันน่าเบื่อยังไง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะฮะ ดูดิแค่หาห้องก็เกือบนาทีแล้วอ่ะ <laughs> ว้าย นี่มาแล้วครับ แทงแทง นี้จะมีกี่คนเนาะเฮ้ยสิบสองคนครับ เต็มที่ไม่เกินยี่สิบอ่ะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหกเฮ้ย วันนี้มันเพิ่มไปถึงสามสิบเลยอ่ะ ยี่สิบแปดเลยอ่ะ ดูดิครับทุกคนดูดิครับมีแต่บอทครับทุกคน แล้วจะให้เล่นยังไงครับเนี่ย คนหนึ่งยังไม่มีเลย ไม่มีคนเลยอ่ะครับ ดูดิครับมีแต่บอทอะครับ คือมันน่าเบื่อมากเลยอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อืม มันเล่นแรงแล้วมันไม่หนุกเลย <laughs> มันไม่มีคนเลยอะครับทุกคน เออ มีแต่บอทละและและเดี๋ยวนี้บอทไม่ไม่ยิงเราด้วยครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันโดดไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวขอตั้งค่าก่อนครับ F โอเค ไม่รู้บอทมันไปลงแถวไหนกันหมดแล้วเนาะ เฮ้ยมีตัวหนึ่งนี่น่ะนี่ไง โอ้บอทมันมาทางนี้ เออ ไอ้บอทมันไปพีคหมดแล้วว่ะเออเดี๋ยวไปพีคดีกว่า ดูดิฮะ ลงไปเป็นแถวเลยฮะ ดูดิบอทเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ยิงเราด้วยอ่ะทุกคนดู ก่อนยังมีแบบว่ายิงเรามั่งอ่ะเดี๋ยวนี้มันไม่ยิงแล้วอ่ะ ดูดิครับเป็นแถวเลยอ่ะครับ มันยืนเฉยๆอย่างเงี้ยเออน่าเบื่อไหมทุกคน น่าเบื่อจริง ไม่มีคาตานงคาตานะมั่งเลยเหรอ เราก็อยากไปฟันบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย โอ้มีแต่ปืนไว้เฮ้ย เอ้ามีไอวอลด้วย ใครมาวางไอวอลแถวนี้วะ มันมีคนเหรอวะ มีคนเหรอ ผู้ใดมาวางไอวอลแถวนี้วะ เออไม่มีมีดเลยอ่ะเอาเอากระทะไปตบก็ได้วะ เฮ้ย มีคนวางไอวอลด้วยอ่ะ ใส่วะ อยู่ไหนวะ เออ นี่แน่นี่แน่
Double kill.
เอ้าเมื่อกี้เห็นคนวางไอ้บอลนี่หว่า โอ้ ตายแล้วคน จะเล่นอะไรได้จังสิ <laughs> เออ นี่แน่ นี่แน่
Triple kill.
ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได
Quadra kill.
้
Dominating.
เออ เล่นไม่หนุกเลยอะครับ
Unstoppable.
<laughs>
Rampage. Killing spree.
โอ้โหมีเป็นแถวเลย อ่ะ
Killing spree. Spree. Killing spree. Killing spree. Killing spree.
<laughs> บอทมีเป็นแถวเลยอ่ะมีเป็นแถวเลยดู
Killing spree.
เล่นไม่หนุกเลยอ่ะ โอ้ตายเอ้าบอทมันโอ้เดี๋ยวนี้บอทมันวางไอ้วอลได้นี่ว่า ก็ว่าอยู่
Killing spree. Killing spree.
เฮ้ย
Killing spree.
Killing spree. Killing spree.
หมดยังในแถบนี้ โอ้ยังไม่หมด
Killing spree.
แกจะวางไอ้บอกขวางทำไมเนี่ยโอ้โห ตายมาละ
Killing spree.
เจ็ดตัวครับอยู่ตรงไหนมั่งครับ อีกหกตัวอยู่ไหนเนาะหกตัวเนี่ย โอ้อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
Killing spree.
เอ้ย น่าเบื่อมากเลย นี่แหละวะ เหตุผลที่ไม่อยากเล่นโดดร่ม
Killing spree.
อีกสี่ตัวครับสี่ตัว สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวไปอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันไปอยู่ไหนวะ มันน่าจะไป อีกหรือเปล่า ไม่มีอ่ะ โดนช่วยหาหน่อยดิโดนจ๋า จะน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เอาแสดงว่าอยู่ข้างหลังนู่นเหรอ โอ้ตายตายตาย ตั้งค่าก่อน น่าเบื่อมากเลย สองสามสี่เออ มันก็ถูกนี่หว่า ไม่กดเลขสี่ ไม่อยู่ไหนวะอีกสองตัวมันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ น่าเบื่อมากเลย ไม่เห็นเลยครับอีกสองตัวน่าจะอยู่ จะตายก็รีบตายครับเสียเวลาครับเออตายไปแล้วเดี๋ยวตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวตัวหนึ่งครับจะตายก็รีบตายครับแกไปโดดอยู่ไหนมาครับ อ้าว ตัวสุดท้ายอยู่ใส่ว่าตัวสุดท้ายอ่ะตัวสุดท้าย รีบตายเลย มันไม่ตายเว้ยตัวสุดท้ายเนี่ย มันเป็นคนหรือเปล่าวะ แต่ว่าเมื่อกี้ อยู่ในเครื่องบินก็ไม่เห็นมีคนนี่หว่า หรือว่าตัวสุดท้ายจะเป็นคนก็ได้วะทุกคน เอาร้อยนัดไปครับ เฮ้ยไม่แน่ว่ะตัวสุดท้ายจะเป็นคนก็ได้ หรือเปล่า <laughs> เผื่อตัวสุดท้ายเป็นคนครับ เผื่อตัวสุดท้ายอาจจะเป็นคน โดนช่วยตามหาหน่อยดิ เฮ้ย โดนมันหายไปแล้ว โอ้นั่นไง
Killing spree.
เฮ้ย ตัวสุดท้ายนี่คนนี่วะ <laughs> เออ ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนเออเล่นแรง <laughs> น่าเบื่อมากเลยนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับทุกคนวันนี้ก็สวัสดีครับ